รถไปเรื่อยๆ ต้องมีไหม พอแล้วพี่น้องพอแล้ว พอแล้วพอแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้ว ผลไม้ในตำนานครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วดิ <laughs> พออีกแล้วพออีกแล้วข้างคว้างครับบัดนี้อยู่ข้างคว้าง <laughs> ผลไม้ในตำนานนะครับนี่ครับถ้าหน่วยดิบมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับหน่วยดิบ สิออกประมาณนี้ หน่วยดิบรสชาติสิออกสีส้มๆเนี่ยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาตามหาผลไม้ในตำนานนะครับอันที่มักจะเป็นนานี่แหละครับนาเกี้ยวเขาแล้วนี่นะครับนาเกี้ยวเขานาหนาวนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตามหานะครับผลไม้ในตำนานนะครับว่ามันคืออย่างนะครับไปครับ สตาร์ทรถพี่น้อง นี่ละ มันมักจะอยู่ตามทางเก่าๆนะครับ ตามหาผลไม้ในตำนานเนี่ย ใส่เนาะมีบ่เนาะ <laughs> ต้องมีไหม มันผ่านมา หลายปีแล้วนะครับไม่เคยเห็นผลไม้ชนิดนี้จ้าเถี่ย ผลไม้ในตำนานนะครับ เป็นผลไม้กินเล่นนะครับสมัยเด็กน้อยนะครับ เอ้ยมีวะนี่ <laughs> แต่อุ้มกินแฮด ใส่ว่า ต้องมีไหม เฮ้ยนี่แม่นบ่นี่ บ่แม่น <laughs> เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขี่รถไปเรื่อยๆ ต้องมีไหม พอแล้วพี่น้องพอแล้ว พอแล้วพอแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้ว ผลไม้ในตำนานครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> หมากเล็บแมวครับผมหมากเล็บแมวครับพี่น้องมึงไงนี่ กำคึกมึกเลยครับ หมากเล็บแมวนะครับหมากเล็บแมว หวาน โอ้ ยาบอก ก้อยงูตัวหนึ่ง โอ้ยาเลย นี่ครับบักเล็บแมวนะครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนที่ สมัยเก่าๆนะครับก็จะน่าสิฮู้ดีนะครับ ก็น่าสิเคยกินกันทุกคนนะครับผม ผลไม้ในตำนานนะครับหมากเล็บแมว หน่วยสุกไอ้หน่วยดิบมันจะเป็นสีเขียวนะครับ หน่วยดิบสิเป็นสีเขียวแล้วก็หน่วยสุกเนี่ย สิออกสีดำๆนะครับสีน้ำตาลแหน่หน่อย รสชาตินะครับ รสชาติที่มีหวาน หวานปนสมนะครับ แล้วก็สิมีเม็ดมันข้างในนะครับแก่นๆต้นเนี่ยสิมีน้ำนะครับต้นนี่สิมีน้ำเป็นน้ำตะขอคือน้ำบกขั้นนี่แหละครับพี่น้องน้ำน้อยๆ ท่านผู้ใดบ่ฮู้นี่หลงหูดเอาหูดเอานี่ปักมือดีขนาดนี้ น้ำเล็บแมวที่เป็นคือเล็บแมวล่ะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งน้ำนี่ครับ นี่น้ำที่เป็นกรงเล็บงอๆคือเล็บแมว เขาเลยเอิ้นต้นบักเล็บแมว <laughs> มือน้อยๆค่อยหยิบค่อยยอมเห็นว่า มือน้อยๆค่อยหยิบค่อยยอม มือไผเหย้าสาวได้สาวเอา แซ่บอยู่ตัวเหรอพี่น้อง ว่าแม่นหากินง่ายๆเด้อครับนี่ครับ โอ้โหน้ำปัก บ่แม่นสิได้หากินง่ายๆเด้อครับผลไม้ชนิดนี้ ปีละเทื่อนะครับ ออกปีละเทื่อนะครับจังสิได้กินผลไม้ชนิดนี้ ปีละครั้งนะครับ เฉพาะหน้านี้เท่านั้นนะครับ ถึงสิออกหน่วยหมากเล็บแมวนะครับ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งพี่น้อง รสชาติสิเป็นจั่งใดนะครับ เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้วกันหมดแล้วครับ เบิ่งไงบรรยากาศ ชิมเล็บแมวกัน กินแต่เปียกมันนะครับ ในมันจะไปหย่ำ มันแข็งโพด ถ้าลางคนมันก็หย่ำในพร้อมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ท่งนานะครับ ท่งกุลานะครับ ยามมื้อเช้า เบิ่งกี่ฟ้า บรรยากาศดีตัวพี่น้อง หน้าหนาว ลมว่อยๆนะครับ อากาศดีอยู่ นี่คือหน้าห้องนะครับ ห้องกิเลงแหละครับ นี่ห้องกิเลง นี่แหละครับ หน้าห้องกิเลง <laughs> หมากเล็บแมว เดี๋ยวจะตามหาต้นต่อไปครับ น่าสิมีอีกอยู่ เดี๋ยวตัดรถก่อน เอ้ย พ่อต้น โอ้ย ต้น มีแต่น้ำ น้ำบ่ทันแห้งเบิดต้น เดี๋ยว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วดิ <laughs> พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ข้างคลองครับ บัดนี้อยู่ข้างคลอง <laughs> ผลไม้ในตำนานนะครับ หมากเล็บแมว นี่ครับ ถ้าหน่วยดิบมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ หน่วยดิบสิออกประมาณนี้ หน่วยดิบรสชาติสิออกสีส้มๆแน่นะครับ รสชาติสีส้ม ตัวนี้คันหน่วยดิบนี่สามารถหยำได้ทั้งในเลยนะครับ กินกับแจ่วกับหยังก็ได้ ส้มคัก เฮ็ดแจ่วมาจ้ำรสนี่ หน่วยดิบมัน ส่วนหน่วยสุกนะครับ นี่หน่วยสุกที่เป็นสีดำๆที่นะครับ ดำแน่แดงแน่นะครับ สีน้ำตาล หน่วยสุกหน่วยสุก อึ๊บ อู้ถึงมันนี่ถึงมันนี่ อึ๊บ หูดหูด หูดเอาเลยมือไผใหญ่หูดได้หูดเอา มือไผน้อยค่อยหยิบค่อยยอม กำมาในหลายแล้วก็มุมเลยครับ ต้ม ผลไม้ในตำนานนะครับ หากินยากเด้นี่ ปีละเทื่อนะครับจังสิได้กิน ไง หมากเล็บแมวนะครับ ขางขว้างอยู่ขางขว้าง พูดอยู่ฟังพูดยังหลายพุ่น เอาเบิ่งฟังพี่พี่น้อง อยู่ฟังพี่แห่งหลายครับพี่ กำพึงมือกอยู่พุ่นน่ะ เนี่ย เงย เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นขว้างน้ำเก่านะครับขว้าง น้ำเก่าแต่สมัย เก่าพุ่นแหละอัน ขว้างโน่นหน้าคนอื่นนี่ขว้างนี่ น้ำนี่สิไหลมาจากแม่น้ำลำพะพานะครับไหลขึ้นมานี่แหละ ขว้างชลประทานให้ พี่น้องชาวนาเพิ่นได้ สูบน้ำเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันนะครับ น้ำขึ้นหน่อยแต่ว่าปีนี้ก็ได้น้ำมาซ่าพุ่น ไปพี่น้อง พามาเบิ่ง ผลไม้ในตำนาน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปหลายนะครับบ้านเฮา เขาเจ้าออกมาอยู่สวนอยู่ทงกันเบิดเลย มีน้ำมีไฟพร้อมนะครับ สะดวกสบายคู่มือนี่ อุ้ยลุงลัน <laughs> ลุงสวัสดีครับ <laughs> หมดผักแต่เช้าเลย <laughs> โอ้ผักคุณงามตัวนี้ หุ่นเบิ่งสวนผักเพิ่นนะครับ หดผักอยู่หุ่นลุงนัน หน้านี่หน้าหนาวปลูกผักปลูกหยังก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง นี่ทางเมื่อบ้านนะครับ ออกไปนี่สิเป็นถนนใหญ่นะครับถนนลาดยาง พัฒนาไปหลายครับหมู่บ้านเฮา เดี๋ยวพาขี่ไปเบิ่ง คอกเฟียงเขาเจ้านะครับ คอกเฟียงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งแล้ว สบายดี บรรยากาศดีนะครับ คอกงัวเขาเจ้า เอาละ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง โชคดีมีแฮงกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ ฮอดถนนใหญ่แล้ว เล็บแมวก็มีเด้ทางนี้ ทางเข้า ไป เข้าบ้านเฮา